โดยปกติแล้วนะครับท่านไหนที่เคยใช้ด้ามแบบนี้ นะครับที่มาจากจีนหรือของที่แถมมานะครับกับตัวเป้พ่นยาหรือว่าไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปนะครับซื้อตามตลาดทั่วไปมันก็จะเป็นด้ามแบบนี้ซึ่งมาจากจีนปัญหาของด้ามแบบนี้เลยเนี่ยนะครับที่จะเป็นหัวแบบนี้นะครับก็คือตัวเหรียญตัวนี้มันเป็นเหรียญเหล็กนะครับหรือจะเป็นเหรียญอลูมิเนียมหรือจะเป็นเหรียญสแตนเลสอะไรก็แล้วแต่ตัวนี้มันไม่ทนครับแล้วก็ไม่สามารถหาค่ามาตรฐานได้รวมถึงอาจจะหาเบอร์ที่มันจะค่อนข้างที่จะเหมาะกับท่านได้ยากมันจะเป็นแบบนี้พอเวลาขันออกมาเสร็จปุ๊บนะครับตรงปลายตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นฝาแบบนี้ แล้วก็จะมีลูกยางไว้อันหนึ่งแล้วก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับซึ่งมันเป็นเหรียญที่เป็นปั๊มออกมานะครับบางทีเวลาไปฉีดแล้วเนี่ยเส้นก็จะไม่คมนะครับรวมถึง ไม่ได้มาตรฐานหรือว่าหาขนาดรูที่ใช้ยากนะครับวันนี้ทางศรีกำแพงแสนนะครับมีสินค้าใหม่ๆมาให้นะครับสินค้าตัวนี้นำเข้าจากทางประเทศอิตาลีเลยนะครับตัวนี้จะเขียนไว้เลย Made in Italy นะครับอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับมันจะเป็นฝาแบบนี้ นะครับเป็นหมวกแบบนี้ป้องกันการ เอามือเข้าไปโดนนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของการป้องกันเป็น safety shield นะครับเป็นหมวกป้องกันเป็นหมวก safety นะครับด้านในสีชมพูที่ท่านเห็นนะครับมันจะเป็นเหรียญเซรามิกพร้อมกับลูกยางด้านหลังเหรียญเซรามิกข้อนี้ข้อดีคืออะไรเหรียญเซรามิกเนี่ยมันจะทนทานนะครับเนี่ยผมหยิบให้ดูเหรียญเซรามิกมันจะทนทานกว่าที่เป็นเหรียญที่เป็นเหล็กหรือจะเป็นอลูมิเนียมจะเป็นสแตนเลสแบบนี้มากกว่ากัน10 เท่าเพราะฉะนั้นแล้วคือใช้งานแล้วเนี่ยใช้ยาวๆได้เลยไม่จำเป็นต้องไปกังวลนะครับว่ามันจะสึกหรอหรือว่าจะเป็นเส้นได้ง่ายนะครับข้อดีข้อที่2เลยคือเหรียญแบบนี้เนี่ยมีให้เลือกหลายขนาดหลายเบอร์นะครับมีตั้งแต่เบอร์ 0.8 1.0 1.2 1.5 ไล่ขึ้นไปจนถึงขนาด3 มิลเลย ไม่รู้เห็นไหมอันนี้ในมือผม นะครับก็ชัดๆแบบนี้ท่านสามารถที่จะเลือกขนาดของเหรียญได้เลือกเบอร์ได้นะครับพวกนี้ก็นำเข้าอิตาลีทั้งหมดแล้วก็มีความคงทนสูงนะครับใช้งานทนกว่าเหรียญสแตนเลส10 เท่าแล้ววิธีการใช้ยังไงนะครับเวลาไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะถอดตัวฝาอันเก่าถ้าฝาอันเก่ามันเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเป็นขนาด6 หุนแบบนี้ที่มันจะเป็นเกลียวแบบนี้ที่เขาขันเข้าไงท่านสามารถที่จะใช้ด้ามเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ขันเนี่ยตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เอาหมวกตัวนี้ หมวกตัวใหม่ของทางศรีกำแพงแสนเนี่ยที่นำเข้าจากทางประเทศอิตาลีเนี่ยสามารถที่จะขันตัวนี้เข้าไปแทนฝาเดิมได้เลยนะครับขันเข้าไปแทนฝาเดิมได้เลย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอานี้ดีกว่า ลูกยางมันหลุด ปั๊บอ่ะแค่นี้ครับ ท่านก็สามารถใช้ได้เลย แล้วข้อดีเลยคือวันที่เหรียญท่านสึกนะครับใช้งานไปประมาณปีหนึ่ง2ปีเหรียญสึก ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเหรียญได้ หรือว่าสามารถที่จะหาขนาดของรูของเหรียญที่ตรงกับที่ท่านต้องการได้ ก็สามารถใช้ไปเปลี่ยนกับด้ามเดิมของท่านได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้ามสั้นหรือด้ามยาว หมวกตัวนี้สามารถที่จะนำไปเปลี่ยนได้เลย ชุดหนึ่ง250 บาทนะครับจะส่งทั่วประเทศนะครับ250 บาท ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปเลย วันนี้นำเข้ามาแล้วนะครับกับทางศรีกำแพงแสนสินค้าดีๆแบบนี้ หรือท่านไหนบอกว่าอยากจะได้ด้ามนะครับด้ามแบบนี้ไม่คงทนนะครับเราก็จะมีด้ามเลยที่จะเป็น ของดีของแท้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นอิตาลีนะครับ made in Italy เนี่ยจะขึ้นชื่อตรงนี้ไว้เลยนะครับก็สามารถที่จะซื้อด้ามแบบนี้ไปใช้ได้เลย ถ้าสังเกตดูเนื้อพลาสติกจะดีกว่านะครับแล้วก็คงทนพวกนี้จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับถ้าเปรียบเทียบกับของจีน มันก็จะความแข็งแรงความทนทานก็จะต่างกันนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับบานปรับแคบได้นะครับด้ามที่อยู่ด้านท้าย แบบนี้เราก็มีจำหน่ายทั้งด้าม หรือท่านไหนบอกว่ายังอยากใช้ด้ามเดิมอยู่นะครับไม่ต้องการเปลี่ยนทั้งท่อนแบบนี้ก็สามารถซื้อเฉพาะแบบหมวกแบบนี้นะครับไปสามารถที่จะไปเปลี่ยนใช้งานได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกตามความต้องการของท่านได้นะครับ ตัวสาธิตการฉีดพ่นก็จะอยู่ด้านล่างนะครับตอนนี้ก็จะมีคลิปด้านล่างที่จะเป็น ขอบเล็กๆไว้นะครับก็สามารถที่จะเลือกได้ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยตะกร้าด้านล่างนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าไปได้กับทางศรีกำแพงแสนครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า